ครับ วันนี้อยู่กับผม ในช่วง สุ่มการ์ดเล่นกับ TWKP ep2 วันนี้เราจะมาสุ่มการ์ด5ใบ เอาเป็น5ใบแล้วกัน ไปเลยการ์ดช็อป ปั๊บ เราจะเปลี่ยนเป็นของโอเคบาคุระแล้วกัน ปั๊บ5ใบครับ5ใบของใบสุดท้ายนะ จึง Shadow Knight Demon อ๋อมีไม่ถึงเหมือน Shadow Knight Demon Noble Man เอาได้แค่4ใบก็4ใบ Demon ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย โอเค กับดักไว้นี้ช่วยกันจำด้วย Knight Demon Demon Man ใช่ไหมกับดักไว้เมื่อกี้ อ๋อ โอเค ไปเดี๋ยวลืมการ์ด Shadow Knight Demon ใช่ไหมเมื่อกี้ ต้องลบ deck ทิ้งหนึ่ง deck อะเดี๋ยวมัน หน้าฟอนต์ไม่ลบนะครับ Deck ที่ผมจัดมาผมไม่อยากลบเลย เอา ห้างะก็ไม่อยากลบ ขอร้องแหละ มี deck ไหนที่ให้ลบได้มั่ง เอา deck ไหนดีลบทิ้ง เอานี้แล้วกัน กากเกิน โอเค ใบเมื่อกี้ก็มี Demon ใช่ไหม Demon ก็หินผา ขอศูนย์เผาหินผาหาเผาเลยครับ หินผาร็อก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 อยู่ไหนนี่ครับ จาจาจาอะไรสักอย่างใช่ไหมเมื่อกี้ พิมพ์หาไม่ง่ายกว่าเหรอ หาแบบนี้ดีกว่า นี่การ์ดโดนแบนอะต้องใส่ไปแล้วหนึ่ง อย่างละใบก็พอเนาะ อ่ะกดมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นดีกว่า มันจะได้ดู นี่ จะได้ดูยากขึ้น โอเค เผาศูนย์ การ์ดใบนี้ อัน demon อะ demon กี่ดาวก็ไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โห เยอะเนี่ยทำไม่เล่นไป หาเจอไหมเนี่ย อยู่อันเฟสอะอยู่เผ่าไอ้พวกเนี้ย จำได้แค่นี้เอง ใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหม ไม่น่าใช่ธาตุลมป่ะ ไอ้ที่สุ่มเมื่อกี้ น่าจะธาตุลมนะ มันอยู่ไหนวะ จำชื่อไม่ลืมไปแล้ว มัวเลื่อนนานเกิน ลืมเลย ไปไหนวะ เออไว้นี้ มี3ใบใส่3ใบครับ ปั๊บกับดัก ไปเมื่อกี้กันเลยไปเมื่อกี้มันสะดุดตามาก เอา หายเวทมนต์นี่กันโนเบิลแมนกัน โอเค พิมพ์ไปเลย น่าจะหาง่ายกว่าเนาะ โนเบิล อะไรกัน โร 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 ได้ยินนะ เมื่อกี้ไมค์เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห แล้วก็พูดคนเดียวซะนานเชียว ถึงเวลาหาการ์ดครับ หาการ์ด กับดักไปเมื่อกี้มันชวิงชวับชเวงมากเลย ไปไหนวะ เออ จำชื่อมันแม่งไม่ได้ด้วย แต่การ์ดมันสะดุดตามากเลยนะ ไม่ใช่ นี่ป่ะ เหมือนได้ใบแรกแบบไปเมื่อกี้ กับดักเยอะด้วยดิ หาครับ ช่วงนี้หาก่อน ใช่ ไม่ใช่ มันขึ้นนิววะ ไม่ใช่อะ ไปไหนวะ เออ หาอยู่ รอแป๊บนะครับ มีบ้าง <laughs> ตัวแรกไม่ใช่ ไว้ไหนวะ เหมือนจะจำได้กูลืมเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โอ้ ไปไหนวะ ไปไหนครี โอ้โห มันหาทีละใบเลยอ่ะ เสียเกิน ไม่ใช่นะครับ ผมว่าผมน่าจะจำได้ หายากไปไหม เอ้า เอ้า ไม่นี้ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีป่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ อ๋อไปไหนวะเนี่ย เยอะเกิน ไม่ใช่เลย เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ กับดักอะไรวะจำไม่ได้ด้วย ยุ่งแล้วครับ โอเคเอาเป็น4ใบนี้ก็ พอแล้วกันงั้น เราจะไม่หยิบจากตรงนี้นะครับเราจะหยิบจาก การที่กดอย่างนี้แล้วหาครับ <laughs> เพิ่มความยากไปอีก พยายามเล่นให้ชนะด้วยนะ โอ้โหอะไรของแม่งวะ กูกดตรงนี้ไม่ใช่เลย ไปเอาศูนย์เฉยนอนนี้ใจเย็น กดทีก็เลื่อนทีเนาะ แบบนี้ไป แบบนี้ไปอีกที หาใส่ไป แล้วกันจิ้งจกจิ้งจกเงามีตัวเดียว เรียกเราว่าน่าจะเน้นธาตุดินนะ นี่หรือลมก็ไม่รู้ใส่ไปเถอะ มา ไม่มี <laughs> ไอ้ห่าเฮ้ยลืมดู โอเคปาไป8 นาทียังไม่ได้เล่นเลย นี้ ใส่ขึ้นไปแล้วกัน โอเค มันจะดิกมั่วๆแบบมั่วสุดขีดดู ว่ามันจะเล่นยังไง โอเค นี่มันก็ demon ใช่ไหม นี่ไปใส่ไปคิวเฟอร์ demon แฟลปขวาน demon สักสามอ้าว เปลี่ยนแล้ว ไปนี้ไป อ๋อ ไม่มี ไม่มีอีก โอเค เปลี่ยนแบบนี้ละ มืดใช่ไหม เลือกยากเหมือนกันนี่ อ้าว เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนก็เปลี่ยนดิวะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนดิวะ โอเค โอเนสหนึ่งใบแล้วกัน หนึ่งใบไปยัง ใส่โอเนสไปยัง อ้าว หาย โทมัตโตโร โตโรมัตโต นี่ใส่ไปหนึ่ง อ้าว เปลี่ยนอีกแล้ว มั่วจริงๆนะครับนี่ จริงๆเลยกำลังนี้ก็ยังไม่มีก็บินไป จะกลายเป็นเด็กสัตว์ป่าแล้วไอ้สัตว์ ไม่มีจริง อ๋อ มีเอ็กซิสให้เลือกไปเหรอ มันก็มั่วจริงๆนะ หามั่วเกิน ไปไหนดีทีนี้ ไปไม่เป็นเลยไปนี้แล้วกัน เอ็กซิสมา อย่างไรกูใส่เอ็กซิสได้หนึ่งใบแล้วอ่ะ <laughs> อ๋อ การ์ดเลยดี พีบอล โอเค นี่ก็น่าจะพอละ ไป ขอเปลี่ยนชื่อเด็กกันแป๊บหนึ่ง เสียเวลากับการดูจัดเด็ก <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 98 ของช่อง TW แล้ว โอเค งั้นเราก็ มาเล่นให้มันเต็มที่กันเลยดีกว่าครับ Empty Replay Rename Deck ก็ Random อ่ะ สุ่มครับ โอเค เราเปลี่ยนเด็กจะได้เอาเด็กนี้ไปเล่น ไป ถ้าที่ผมจะเล่น ผมจะเล่นกับเด็กที่ นี่เลยนะ ผมยังไม่ผ่าน ปริง เจอกับสุดๆ เป็นเด็ก เจอซึในครั้งแรก ของภาคอาร์วีเป็นภาคที่ยากมาก ขอนไป ชนะด้วยต้นหลังครับ แต่ยังไม่รู้ว่าการจะออกมาแบบไหน มา โอเค ได้มอเตอร์เยอะอยู่ น่าจะสู้ได้ น่าจะนะ 1,400 ว่ะ 2,000 <laughs> ตีได้ไหมเนี่ย900โอเคมัน อะไรอ่ะ ซัมมอน อินเวสเราสามารถ เอ็กซีดเราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบทำลายใบนั้นทิ้งอย่างนั้นละ 1,400 ใช่ไหม ยอมตายคู่ครับ <laughs> ยอมตายคู่ ตายคู่ก็มา ตีไป เอฟเฟกต์ครับทอบัตเทิลทำงาน มันก็มีเหมือนกันเลย อย่าบอกนะ อะไรกันนะการไม่นั้นมัน เราก็เรียกครับ เราก็เรียก <laughs> เรียกตัวนี้มาแล้วกัน โอ้โหแต่มันได้พลังเยอะกว่า เอ้ยลืมไปเอฟเฟกต์มันก็เหมือนการ์ดเราสินะ เขาหนาวฟ้า สองเวยเลยเหรอ ตัว2,000เนี่ยครับ เอฟเฟกต์ทำงาน 4 ดาวแล้วต้อง4 ดาวมาก่อนครับเดี๋ยววันนี้ ต้องลง Exceed ให้ได้ โอเค โอ้โห ได้อยู่ ลงไปเลย ตัวนี้มันลงแบบไหนหน้าได้ใช่ไหม Exceed ไปเลยครับ งั้น Exceed Summon มาเลย ราชันราชสี Werewolf เนี่ย หมาป่าเกล็ดเหล็ก <laughs> ตั้งชื่อเกล็ดเหล็กแล้วกันหมาป่าเกล็ดเหล็ก Werewolf ครับ เปิดการ์ดที่มอบอยู่ครับ Exceed Effect ทำงาน ทำลายไปครับ ตีโดยตรงครับ เป็นไง เด็กมั่วๆนั้นนี่จบเพลินครับ มารู้กัน นายไม่ลงอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ นายจะแย่เอานะ ไปเลยครับ เจ้า เทวดา ลงมาเลยเทวดาตี เทวดาชุดบาสเกตบอลปะ ตอนแรกผมนึกว่าชุดมาเก็ตบัตพุชชุดบาสเกตบอลนะ อ๋อคริสตัลแทน โอ้โหการ์ดห้าอะไรโกงชิบหาย เอ้ยลงมาอย่างนี้เลย อ๋อเจ้ามันเกินไป อะไรเอ็กซิสกูตาย เอ็กซิสกูแตก อ๋อ ลงมา เรียบร้อยครับโอ้โห 2,600 อ้าว 1,600 ก็อะไรกันแน่วะ โอ้ย3 ดาว2ตัวอ่าฮ่าเรียบร้อยฮะ เพิ่งกัดนี่กันเหรอนี่ เป็นไรครับ ลงมาตีกัน แบทเทิลครับ ทูทอรอสครับ ตี โอ้โหลองมัน2,300โอ้โหแบบโอ้โหกองกันจับทางไป5 ดาวลงมาได้เลยสั่งเวอร์อีกแล้วสั่งเวอร์เยอะจริงๆ2,400ทีนี้ เอฟเฟกต์ทำงาน เราต้องเรียกครับเราต้องเรียกครับ เอาไว้เรียกกัน ไม่ได้ช่างหัวกูได้ครับ อีกการ์ด เอ็กซิสไม่ได้แล้วอะเอามาตัวเดียวจริงๆ ป้องกันดีกว่า ป้องกันครับ จบเทิร์นไป เอามาเป็น ประกาศไว้ก่อน อ้าฮะยังทำลายแผนต่างให้อีกงั้นเลย แต่นางข้ามใช้ไม่ได้เลยนะเจ้ารู้ไหม ผลการจัดเด็ก จากการส่งมันเป็นอย่างโอ้ใบนี้มัน การใบนี้มันจะมาพลิกสถานการณ์อย่างนั้นเหรอ ใช้ไปเลยครับใบนี้ครับ สวมไปเลยครับ ดูมันมีกับดักอะไรใช้มีแต่แบบ แต่ใบนี้ใช่ไหม มีความไปแล้วกัน 2,700ต้องตีแล้ว โอเคไปครับ โอเคคินบิจิส ครับได้จังหวะสวน <laughs> อ๋อดีว่ามึงเอฟเยอะมาก มาเลยชิฟูนี่ มีเรื่อง มอสเตทราโอเฮอโอเนสยังหยิบได้อีกนะ เอฟเฟกครับ ต้องเลยครับ มือใบนี้ทิ้งไป เอากลับมา หยิบครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราต้องยอมครับ เราต้องยอม ทีนี้มันตีไม่ได้ฮะ เอาลงมาไว้เฉยๆ เพื่อเอ็กซีแต่มัน เอ็กซีน้อยไปนะ ผมว่า อ๋อ อ๋อ เฮ้ย 700 อ๋อ มันจะมาเรียกพวกได้มา โอเนสมันหมดแล้ว โอเนสมันหมดแล้วครับ เอฟเฟกต์จามงานครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ลงไปหก ลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 2,000 ลงได้ปะเนี่ย โอ้โห ลงไม่ได้เลยครับ เราต้องลงได้สักใบแหละอะ โอ้ยเหี้ย <laughs> เออ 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 ลงได้สักที ขอร้องแหละ จังหวะนี้พลิกเกมครับ เอ้ย เอาว่ะ ก็มาดิครับ ลงไปเลย ขอตะลุยตีหน่อยละกันเนอะ เดี๋ยวมันสวมให้หนูยักษ์เลย ไปเลยหนูยักษ์ หนูยักษ์แอคแท็ก ฮู้ ชนะเฉย เด็กเก่าๆไอ้เนี่ย โอ้ย ชนะว่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ไปละ ไปจ้าไปจ้า อย่างคลิปหน้า EP 3 คลิปนี้ ไปก่อน บ๊ายบาย กู